Navigator ไปกับแจม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการทาวน์โฮมเนเชอรัลเทรน ประชาอุทิศ 90 ที่เดินทางสะดวกสบายเข้าออกได้หลายทาง และจัดเต็มทุกฟังก์ชัน ให้คุณภาพชีวิตเสมือนบ้านเดี่ยว เพิ่มความเป็นไปได้ในการใช้ชีวิต จากแนวคิดจัดการแบบธรรมชาติ ขนาดพื้นที่ 25.5 ตารางวา จำนวน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปกันเลย โดยมุ่งหน้าไปบนถนนรามคำแหงฝั่งขาเข้า ตรงไปตามทางแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออก มุ่งหน้าไปบางนา ลงด่านบางครุ2แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่ถนนสุขสวัสดิ์ขับตรงไปเรื่อยๆ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสุขสวัสดิ์ 70 จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประชาอุทิศ ขับตรงไปเรื่อยๆ แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยประชาอุทิศ 90 ขับตรงตามทางไปประมาณ 2.5 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ถึงแล้วจ้า Natural Trend ประชาอุทิศ 90 สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management